สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ ขยะทำไมเยอะจัง ฮะ จ้า ขยะทำไมเยอะแท้ ทำไมไม่กินให้หมด ฮะ ทำไมไม่กินให้หมด เป็นยังไงวันนี้นอนดี วันนี้นอนดีจริงๆ นอนทั้งแม่ทั้งลูก นอนตื่นสายด้วย วันนี้ผมนอนตื่นสายทั้งแม่ทั้งลูกเลย ตี 5 ยังไม่ตื่น ปกติตี 5 ตี 4 ตื่นแล้ว วันนี้ตื่นตี 5 ครับ ทำอะไร ช่วยพ่อเก็บขี้บ่ ฮะ ไอ้จ่อยน้อยเอ้ย จะออกมาบ่ จะออกมาบ่ ออกมาแม่นบ่ อุ๊ย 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 เก็บขยะเลย ขยะเยอะ หูกาง หูกาง น้อยหน่า
ตาตีตาสั้นแล้ว ตาตีตาสั้นแล้ว บ่เล่นดอก บ่เล่นดอก มา
ผมจะเล่น ผมจะเล่น เพื่อนผม ผมจะเล่น
เก็บขยะซอยนี่ นั่น นั่น มาเลย มาเลย
แล่นบ่ได้ติ แล่นบ่ได้ติ มีแต่ขยะ ขยะเยอะแยะเลย แม่น้อยหน่ากินบ่หมด ขี้ก็เยอะ ขยะก็เยอะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว อาบน้ำเร็ว เร็ว เร็ว นั่น นั่น เดียน ไม้คาคอเลย
บ่กวน บ่กวน
ทำงานเลย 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 เก็บขยะช่วยพ่อเลย เก็บ ไหน ยกได้ไหม จับได้ไหม แม่ลูกจับมือกัน แม่ลูกจับมือกันจะชวนกันไปไหน เมื่อคืนแม่น้อยหน่าจะพาลูกออกคอกนะเมื่อคืน แม่น้อยหน่าจะพาลูกออกคอก แม่น้อยหน่าเดินบ่อย ตัวยูมันหลวมหลุด
อิหยังอีก อิหยังอีก นั่น อิหยัง หือ
นักเลง นักเลง สินอนทับเลย นอนแบบนอนทับเลยบ่
นอนทับเอาตัวนี้
สินั่งตัก สินั่งตักคอเลย แม่น้อยหน่าเอ้ย เขาเล่นได้แน่
ยกขา
ลูกเล่นได้แน่ ลูกเล่นบ่ได้เลย
ยกขา ยกขา
ลูกอยากเล่นอยากหยอก แต่แม่ก็หวง เดินตามก้นไปเลย แล้วก็ล่นส้นเสา
ออกกำลังกายเนาะ เงี้ยเอาลูกหลาน เงี้ยเนาะ ฮะ
ออกหยังก็บ่ได้ดอก คุณแม่เขา คุณแม่เขาหวง ลูกทำอะไรก็ไม่ได้ เล่นก็ไม่ได้ หวง
เร็ว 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 มาเร็ว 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 มาเร็ว
แม่ด่าผม แม่ไม่ให้ผมไป
มาเร็ว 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 มาเร็ว
แม่น้อยหน่าบอกไม่ให้ผมไป
มาเร็ว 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 มา
นี่ไม่ให้ผมไปครับพ่อ คุณแม่เขายืนกางขาให้ผมดูดนมแล้ว เขาบอกว่ากินนมดีกว่า ไม่ต้องไปนะ กินนมดีกว่า ไม่กิน
โอ้ย มา มา ลีลาเด้ ลีลาเด้ หนึ่ง หนึ่ง เออ ลีลา นี่เทคนิคดีนะ นะ
ดูแม่ ไม่รู้อะไร เขาไม่เอาไปหรอกน้อยหน่าเอ้ย เขาจะเล่นเขาจะหยอกเฉยๆ กางขาให้ลูกกินนม ลูกไม่สน ลูกไม่สนใจ ไม่กิน หันซ้ายหันขวา ไม่กิน ผมยังไม่หิว บอกแม่สิ ผมยังไม่หิว
ลิง ลิง ลิง
ผมยังไม่หิวครับคุณแม่ บอกคุณแม่สิ คุณแม่ครับ ผมยังไม่หิวนมครับ ผมอยากออกมาเล่นครับ ผมอยากออกมาเล่นครับ ผมอยากออกมาเล่นนะครับ เปิดเลย เปิดออกมา เปิด เอา เปิด เปิด หาวิธี เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ตาขาว เด็กตาขาว วิ่งเหยาะเหยาะ วิ่งเหยาะเหยาะ เก็บขยะ จะเก็บขยะ อ้าว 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 อ้าว
เล่นแน่ก็ได้ดอก
คุณแม่เขาเรียกแล้วครับ คุณแม่เขาเรียกแล้ว ผมจะเล่นกับเพื่อนผม คุณแม่เอ้ย ให้ผมเล่นหน่อย ให้ผมเล่นหน่อยครับคุณแม่ อย่าทำเป็นหงุดหงิด มานี่เลยจ้ะ กวนเขาเลย กวน กวน มาเลย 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 นั่น ไปอมยังใหม่นั่น มา ออกมาเลย ออกมา ออกมาอาบน้ำเร็วเร็ว ออกมา ออกมาเลย ออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับ เปิดประตูเลยครับ เปิด เปิด เออ เออ เปิด จะเปิดได้จริงๆ เอา เอา <laughs> เกือบแล้ว เกือบแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาอีกนิดนึง เร็วเร็วเร็ว เปิด เปิด อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว เอา เปิด เอา เอาเลย เอา ใกล้แล้ว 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 เอาอีก อีก เอาอีก เลย ถ้าเปิดได้ทีหนึ่งแล้วก็ โอ้ จำได้ ความจำดี ยังไม่ได้
ถอย บ่กวน นั่น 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 ดีเด้ ดี นี่
มาเด้อ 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 เร็ว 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 มาเลย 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 จ้า จ้า แม่น้อยหน่าก็พยายามกางขาให้กินนม แต่ลูกไม่สนใจ วัด มาเด้อ มาเด้อ ก็ไม่มา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตาม ให้เราชาวช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ